เอาละครับเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยนะครับสำหรับทนายตั้มนะครับเนื่องจากมีผู้เสียหายนะครับหรือว่าเจ้อ้อยนะครับมาร้องเรียนที่กองปราบนะครับว่าโดนทนายตั้มนะครับหลอกโอนเงินนะครับทำแพลตฟอร์มเป็นหวยออนไลน์นะครับ71 ล้านด้วยกันนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับยังจะหลอกให้ไปใช้หนี้ให้ด้วยนะครับทั้งหมด39 ล้านนะครับแล้วก็มีการให้ไปซื้อรถเบนซ์ G-Class นะครับแล้วก็สูญเงินไป13 ล้านนะครับเพราะว่าราคารถเบนซ์นั้นนะครับเพียงแค่8-9 ล้านเท่านั้นนะครับแล้วเงินส่วนต่างก็หายไปด้วยนะครับล่าสุดตอนนี้นะครับเข้าไปร้องเรียนที่กองปราบนะครับ ก็ล่าสุดนะครับกองปราบบอกว่าถ้าหากเป็นคดีทั้ง3คดีเนี่ยมารวมกันนะครับมันจะมีมูลค่าค่อนข้างไปที่ทะลุ100 กว่าล้านเลยนะครับก็จะเข้าสู่การฉ้อโกงนะครับแล้วก็ยึดทรัพย์ได้นะครับล่าสุดนะครับสภาทนายความนะครับ เตรียมที่จะ เพิกถอนใบอนุญาตทนายความนะครับถ้าเกิดพบว่ามีความผิดจริงท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับหากมีความคืบหน้าด้านคดีนะครับเดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกครับสวัสดีครับ